สวัสดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราอยู่ในช่วงเฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเองอีกแล้วแล้ววันนี้ตากลับมากับเมนู Oyakodon เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้บ่มีไก่แต่ว่ามื้อนี้ตุกตามีไก่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปมองส่วนผสมกันก่อนเลยส่วนผสมกันคือชิโปตายังจากเมื่อวานหรอกเนาะทุกคนอันแรกก็คือหัวหอม2อกไก่3ดาชิทุกคนอันนี้เป็นซองดาชิเด้อ4ไข่ไก่ตีไข่ มิริน สาเก
สาเก
น้ำตาลซีอิ๊วขาวโอเคแล้วเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยทุกคน ขั้นแรกใส่น้ำลงไปก่อนฟ้าบเดี๋ยวเขาใส่หน่อยๆ
วันนี้เปลี่ยนภาชนะ
เปลี่ยนให้มันน้อยกว่าเก่า น้อยเกินไปบนนี้น้ำนี่โอ้ยเท่านี้แหละอินข้าวคุณเล็ดเต็ด แล้วก็เปิดไฟ ใส่ไฟแบบกลางๆเนี่ยน้อยๆไฟน้อยแล้วก็แกะซองดาชิของเราดูใส่ลงไปเลยอาหารป่า เสมือนว่าเขากำลังเกลือป่าอยู่ทุกคนอ่ะมมากินเลยลูกเอ้ยมาเด้อมาเด้อ <laughs> ชิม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 
แล้วช้อนนี้ก็มีนะ
เค็มกลมกล่อมทุกคนมาทุกคนทำมาใส่มิรินกันเลยสเต็ปเดิมจากเมื่อวานทุกคน1บ่วงว้าบว้าบเผลอมันอาจจะหลายเกินไปสมมติจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้ำเฮาหลายวันนี้น้ำหน่อยแต่กะใส่ไปเถอะว่าเป็นยังดอก อันนี้สาเกเดี๋ยวลืมบอก <laughs> ต่อไปน้ำตาลทุกคนเดี๋ยวน้ำตาลต้องใส่มือขัว ยอ โอเค ป้าบแล้วต่อไปซีอิ๊วขาวทุกคนใส่เป็น1บวงกัน คน ทั้งเค็มทั้งหวานเลยตอนนี้ใส่หัวหอมลงไปเลยทุกคน
เอ้ยแต่พอลงข้าวมันก็จางอยู่ดีนะ
อย่าว่าแต่ฮอตข้าวเลยฮอตไก่นี่กับเมื่อไรที่บอก
นั่นน่ะสิเดี๋ยวไข่ลงไปอีกเดี๋ยวมันก็จืดแล้ว
โอเคเอาซ้ำนี้ก่อนหัวหอมเฮาเพราะว่ามื้อนี้หม้อเฮาน้อยเฮาใส่ได้บ่หมด
ช้อนเดียวเอาทุก <laughs> ใช้ทุกภาชนะเลยหม้อกระทะ แล้วช้อนนั้นก็มีไม่ทำใช้
ในระหว่างที่เฮาท่าให้หัวหอมมันชุดเดียวมาตีไข่ท่าทุกคน
โอ้ตีไข่ได้เก่งมากเลยครับพี่ครับ
โอ้ยแน่นอนไอ้ไก่ มีเรื่องอยากมาเล่าให้ฟังบ่มื้อนี้
ไม่มีตัดแต่คลิปไม่มีเรื่องจะคุย <laughs>
โอ้ยชิชุ
ไอคนว่างเนี่ยไม่มีเรื่องคุยซะงั้น <laughs> ดูคอสตูมในการทำอาหารของเขาแต่ละวันนะครับผม <laughs> คนเฟี้ยวอยู่บ้านก็แต่งตัวสบายๆนะไม่รู้จะแต่งสวยเวอร์วังอลังไปทำไม จะรู้ดูแพงไปทำไม
อยู่บ้านสบายๆชิวๆทุกคน
ชิลอุ้ยน้ำเดือดแล้วปุ๊บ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 
โอ้มันเดือดมันเดือดมันหัวฮ้อนมันหัวฮ้อน
โอ้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ตักไก่ของเรามาทุกคน ชึบชึบชึบ
และอกไก่ได้ลงไปในกระทะร้อนๆพร้อมกับหัวหอมสับที่ใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วกลิ่นช่างหอมหวนเย้ายวนใจจริงๆ <laughs> นั่นคือกลิ่นหอมใช่ไหม
หอมหอมหอม
<laughs> อุ้ยไก่เปลี่ยนสีแล้วเป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บโอ้โหมันนี่น่าจะเป็น Oyakodon ที่สมบูรณ์แบบตอนแรกคือก่อนจะใส่ผักนี่แบบมันหวานมิรินแต่ใส่ผักลงไปแล้วมันก็บวกกับหวานผักอะมันก็เลยเป็นกลมกล่อมยังไงบอกพูดเลยทุกคน
ถ้าหวานมากมันจะติดลิ้นแต่นี่มัน ไม่ติด
เดี๋ยวใส่ไข่เลยได้ทุกคน
ถ้าใส่ไข่เดี๋ยวหวานก็มันก็ลดลงละ
มาใส่ไข่ลงไป
จังหวะนี้แหละ เป็นภาพที่น่าดูมากเลยนะครับ โอ้เย่อุ้ยกองอัดอุ้ย
อุ้ย perfect
Perfect.
ต่อจะเอาฝามางวมไว้ให้ไข่สุกกันเลยทุกคนพี่ลงไปเลย
นี่คือฝาแบบแมนนวลนะครับผมซึ่งไม่สามารถครอบคลุมได้อย่างแนบแน่น
คือบุมีฝาน้อยมีแต่ฝานี่ฝาหม้อสุกี้ของบ้านนี่ เอาฝาสุกี้มาใส่
ครับเผื่อคนไม่เห็นภาพเรามาดูขนาดหม้อ <laughs> กับขนาดฝา
ต้องถ่ายมุมสูงเลย
มุมสูงเนี่ย อันนี้ต้องใช้มือนะผมต้องใช้มือจับ
2 hours later.
หลังจากที่แมนนวลมานานก็ถึงเวลาเปิดกระทะ
Grand Opening ว้าวอุ้ย perfect ปิดไฟเลยทุกคนมา
ตอนนี้ต้องขอบอกเลยครับว่าเราพร้อมจะกินทุกเมื่อฮะ
เข้าทุกคน
บอกเลยว่า part นี้นี่ต้องจับตูดจับตามองให้ดี
part ที่แรกก็จับตูดละ
ว่าความหน้าเด็กซ์ของมันนี่จะขนาดไหน โอ้ย โอ้ไม่มีความละมุนละมุน
มันหนักอ่ะ มาทุกคนพอเวลาที่ตุกตารอคอยช่วงแห่งการกินมาจ้วงกันเลยทุกคน ยังละมุนอยู่คือเก่า
รู้ไหมหลังๆนี่ขาดอะไรไป หลังๆนี่ไม่ค่อยรีวิวแล้วนะ <laughs> กินอย่างเดียวไม่พูดเลยว่ามันอะไร
คือรสชาติค่อนข้างจะต่างจากเมื่อวานก็คืออันนี้มันจะหวานกว่าเมื่อวานแต่ว่ามันเป็นแบบหวานหัวหอมทุกคนมันหวานหัวหอมแล้วก็เป็นกลิ่นหอมๆของน้ำซุปหัวหอมแน่แล้วก็เป็นหอมหอมไข่แล้วก็ยังมีความนุ่มและก็ละมุน ฟิน ต้องลองทุกคนทุกคนต้องลองว่าอีหลีเลยว่าต้องลองเห็ด นี่
จะไปคลิปตอนไหน จะไปคลิปตอนไหนเนี่ย
คำสุดท้ายต้องงามๆ
โคตรจับวาง
คำสุดท้ายทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับการเฮ็ด Oyakodon ไปจะได้มากกันหรือบ่ถ้าคุณได้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเด้อทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายว้า